ชาวบ้านชาวเขาที่อาศัยอยู่บนดอยสูงทั่วๆไป แม้จะมีหลากหลายชนเผ่าหรือปะปนกันไปตามกาลเวลา การเป็นอยู่หรือใช้ชีวิตก็เลยดูคล้ายๆกันบ้าง จากการที่หลายชนเผ่าในสมัยต่อๆมา สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่เป็นคู่ครองร่วมชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันได้ จึงมักจะเห็นวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน จนคนทั่วๆไปอาจจะแยกแยะไม่ออกเลยด้วยซ้ำ และนั่นก็เป็นอีกสาเหตุที่อาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย ที่แอบแฝงเข้ามาในชุมชนแบบไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเรื่องลึกลับที่ปกติก็พบเจอกันเป็นประจำอยู่แล้ว ตามผืนป่าทั่วๆไป แต่กลับยังมีเกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือชุมชนอีกจนได้ แบบที่หาต้นตอไม่เจอ แม้จะรู้ดีว่าชาวบ้านชาวเขาไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าไหน ก็ย่อมต้องมีเรื่องของวิชาอาคมเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เพราะส่วนใหญ่จะต้องใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตามความเชื่อและสิ่งที่ชนเผ่านั้นๆนับถือเคารพบูชา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตของชาวบ้านและสัตว์เลี้ยง ถึงขั้นมีการตายเกิดขึ้นทั้งคนและสัตว์ แทนที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์ป่าทั่วๆไปตามธรรมชาติ หรือตามวิถีชีวิตของมัน แต่ดันมาเกิดขึ้นเฉพาะในหมู่บ้านของชาวเผ่ากะเหรี่ยง ที่ในหมู่บ้านเองก็มีหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นหมอผีที่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาอาคมอยู่ไม่น้อยไปกว่าเผ่าอื่นๆ เรื่องผิดปกติในหมู่บ้าน ตัวหมอผีเองก็พอจะรู้ว่าต้องเกิดมาจากอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ ก็คือแกคิดว่าสิ่งนั้นมันต้องเกิดมาจากผู้ใดผู้หนึ่งที่มีวิชาอาคม แต่ด้วยความที่หมู่บ้านที่แผ่ขยายใหญ่โตไปตามกาลเวลา แม้จะมีหมอผีซึ่งเป็นหัวหน้าอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ผู้คนมากหน้าหลายตาที่ต่างก็มาจากหลายชนเผ่า มาอยู่ปะปนเป็นครอบครัวร่วมกัน จึงไม่อาจจะรู้ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากใคร การตายของสัตว์เลี้ยงหรือแม้แต่ตัวของชาวบ้านที่เกิดขึ้นมาหลายรายในช่วงเวลานั้น จากสภาพของเหยื่อล้วนแต่น่าจะเกิดจากร่องรอยการกระทำของเสือทั้งสิ้น ในหมู่บ้านไม่เคยพบเสือมานานมากแล้ว จึงแน่ใจว่าต้องเป็นคนที่เก่งกล้าทางวิชาอาคมที่มาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครแสดงอาการหรือมีพิรุธอะไรให้เห็นแม้แต่คนเดียว แถมดูไม่ออกโดยซ้ำว่าจะมีใครคนใดมีวิชาอาคม แต่ต้องยอมรับว่าคนผู้นั้นต้องเก่งกล้าทางวิชาอาคมไม่ใช่เล่น จึงจะสามารถแปลงตัวเองเป็นเสือได้ แม้ว่าต่อมา ชาวบ้านจะป้องกันระวังภัยกันเป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังไม่วายมีคนตายหรือว่าสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะกับหมูของชาวบ้าน ตกเป็นเหยื่อให้กับมันอีกหลายราย โดยที่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องแม้แต่แอะเดียวจากเหยื่อก็เลยเป็นเรื่องหวาดกลัวของชาวบ้านเป็นอย่างมากตัวหมอผีเองจึงต้องออกตามล่าสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นเสือนั่นหรือไม่ว่าจะเป็นเสือสมิงหรืออะไรก็ตามโดยตัวของแกเองความที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านและเป็นหมอผีที่มีวิชาอาคมมากที่สุดในหมู่บ้านจะไม่ยอมให้ชาวบ้านที่นับถือตนเองต้องมาเดือดร้อนไปมากกว่านั้น ตกค่ำเหมือนทุกครั้งที่เหยื่อถูกฆ่าตาย แกจึงได้สั่งชาวบ้านว่าห้ามออกไปไหนมาไหนหรือออกไปเพ่นพ่านโดยเด็ดขาดในยามค่ำคืน ตัวหมอผีเองก็ได้ทำพิธีตามที่ตัวเองนั้นมีด้วยวิชาอาคมที่มีทั้งหมดเพื่อคุ้มกันภัยตัวเองจากคมเขี้ยวที่อาจจะพลาดพลั้งหากว่าต้องมีการเผชิญหน้าและต่อสู้กัน ประมาณ2 ทุ่มเศษๆแกก็ออกจากเรือนเดินไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทำตัวเป็นเหยื่อล่อให้เสือออกมาโดยที่ในมือของแกมีเพียงมีดหมอที่ยาวเกือบฟุตเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นเดินย่ำไปทั่วทั้งหมู่บ้านและป่ารอบๆหมู่บ้าน จนเกือบจะตีสี่ก็ยังไม่พบวี่แววว่าจะมีเสืออย่างที่คิด แกอาจจะลืมคิดไปว่าหากว่าเป็นเสือสมิงที่แฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านยังไงเสือมันก็ต้องรู้จักตัวของหมอผีเป็นอย่างดีโดยที่ตัวหมอผีเองไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นใครแต่แกก็ไม่ละความพยายามที่จะต้องจัดการกับมันให้ได้ ช่วงเวลาโพล้เพล้จวนเจียนเกือบจะสว่างใกล้เวลาที่ชาวบ้านจะตื่นออกไปทำมาหากินขณะที่แกเดินลัดเลาะอยู่ตามชายป่ารอบหมู่บ้านก็ได้พบเจอเข้ากับหญิงสาวชาวบ้านที่กำลังเดินตรงออกมาจากในหมู่บ้านตัวแกก็คิดว่าคงจะเป็นชาวบ้านที่ตื่นออกไปทำมาหากินกันแล้วหญิงสาวชาวบ้านวัยไม่ถึง40ดูยังไงก็ไม่น่าจะมีพิษมีภัยหรือเป็นคนที่มีวิชาอาคมอย่างที่คิด แกก็เพียงแค่มองยิ้มยิ้มทักทายตามภาษาของชาวบ้านทั่วๆไป เมื่อหญิงสาวเดินตรงเข้ามาใกล้ขณะที่แกกำลังจะเดินสวนกลับเข้าหมู่บ้านเช่นเดียวกัน ยังไม่ได้พูดจาทักทายอะไรกันหญิงสาวก็ไม่มีทีท่าว่าจะยิ้มตอบรับ ใกล้กันไม่ถึง5 วาจู่ๆร่างของหญิงสาวก็ก้มลงแล้วก็กระโจนพรวดเข้าใส่หมอผีที่ไม่ทันได้ตั้งตัว อนิจจาร่างของหญิงสาวไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นตั้งแต่แรกแต่ร่างที่เห็นกระโจนเข้ามานั่นมันกลับกลายร่างเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหญิงสาวนั่นเป็นเสือสมิงมีดหมอที่อยู่ในมือไม่มีโอกาสจะได้ใช้ก็หลุดมือไปซะก่อน อาคมของหมอผีที่ทำพิธีครอบกายเอาไว้ก็ไม่ได้เข้มขังพอที่จะสามารถกันคมเขี้ยวของนางเสือสมิงได้แม้แต่น้อยเสมือนว่านางเสือสมิงอาคมคงจะไม่ใช่ธรรมดาทั่วๆไป คมเขี้ยวที่ฝังเข้าไปที่ล่างและกัดกระชากอย่างรุนแรงที่ลำคอ สามารถฉีกเนื้อหนังของหมอผีออกเป็นชิ้นๆได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ไม่มีแม้แต่โอกาสจะดิ้นรนหรือว่าร้องขอความช่วยเหลือจากใครสุดท้ายแกก็ขาดใจตายไปซะก่อน ร่างไร้วิญญาณของแกถูกลากหายเข้าไปในป่าไม่ไกลมากนัก จนช่วงสายๆก็มีชาวบ้านไปพบเข้าในสภาพที่ลำคอมีแผลเวอะหวะดวงตาเบิกถลนถูกกัดกินเนื้อส่วนสะโพกหายไปเหลือแต่กระดูกมีรอยคราบเลือดลากยาวเข้าไปในป่าจากจุดเดิมที่แกถูกฆ่าตายเมื่อสิ้นหมอผีหัวหน้าหมู่บ้านก็เหมือนสิ้นไร้ที่พึ่งขนาดหมอผีที่มีวิชาอาคมที่เข้มขลังมากกว่าใครก็ยังถูกฆ่าตายได้โดยง่ายประสาอะไรกับชาวบ้านที่พอมีวิชาอาคมอยู่บ้างเพียงแค่เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นและไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีใครในหมู่บ้านเป็นเสือสมิงแถมคงจะมีวิชาอาคมแก่กล้าพิสดารเสียด้วยที่สำคัญมันยังมีจิตใจโหดเหี้ยมจนไม่น่าจะหลงเหลือความเป็นคนได้อีกแล้วชาวบ้านต้องอยู่กันโดยความหวาดกลัวอีกเกือบเดือนโดยที่ไม่มีใครกล้าออกไปไหนมาไหนในยามค่ำคืน ระหว่างนั้นก็มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านถูกฆ่าตายไม่เว้นแต่ละวัน ที่น่าหวาดหวั่นก็คือมันเคยได้กินคนเข้าไปแล้ว ไม่นานคงต้องมีชาวบ้านได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีก แต่ก็มีชาวบ้านไปพบกับหลวงพ่อพระธุดงค์รูปหนึ่งเข้าที่ท่านได้แวะเข้าไปปักกฎอยู่ชายป่านอกหมู่บ้าน เหมือนกับมีพระมาโปรดและเหมือนว่าท่านจะรู้เรื่องราวในหมู่บ้านว่ามีเพศภัยร้ายแฝงตัวอยู่ท่านได้ให้ชาวบ้านผู้นั้นช่วยฉีกผ้าสังฆาติของท่านที่ไม่ค่อยได้ใช้ในยามออกธุดงค์ให้เป็นชิ้นๆจนหมดทั้งผืนเป็นเส้นยาวๆก่อนที่จะม้วนมัดเป็นปมตะกรุดทีละดอกทีละดอกพร้อมกับท่องมนต์บรรจุพุทธคุณใส่เข้าไปด้วยจนหมดทุกชิ้นทุกเส้น ก่อนจะรวบรวมอัดพุทธคุณใส่เข้าไปอีกครั้งจนเข้มขลังโดยทั้งหมดใช้เวลาอยู่นานพอสมควรจึงได้แล้วเสร็จก่อนที่ท่านจะสั่งให้ชาวบ้านผู้นั้นนำเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกคนไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงที่เหลือให้นำไปผูกตามทางเดินรอบๆหมู่บ้านจนทั่ว สิ่งชั่วร้ายจะไม่สามารถเข้าใกล้และทำอันตรายได้ ระหว่างทางที่ท่านปักกฎบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ชายป่านอกหมู่บ้าน ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นกับชาวบ้านอีกเลยหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ตาม ด้วยเหตุนั้นสิ่งที่เคยมีเหยื่อให้กินแต่เมื่อล่าเหยื่อไม่ได้มันก็เกิดความเครียดแค้นขึ้นมาและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในช่วงกลางดึกของอีกหลายวันถัดมาระหว่างที่หลวงพ่อนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่อย่างสงบ จู่ๆท่านก็คลายออกจากสมาธิลุกออกมานั่งอยู่นอกกลดเหมือนว่าท่านจะรู้ว่าจะมีผู้มาเยือนต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าดังสวบสวบตรงดิ่งออกมาจากในหมู่บ้าน ด้วยเสียงฝีเท้าไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวต่อสิ่งที่มันกำลังจะมาเผชิญหน้าแต่อย่างใดเมื่อมาถึงหน้ากฎที่หลวงพ่อท่านยังนั่งหลับตารออยู่ก่อนแล้วมันก็ชี้หน้าด่ากราดตวาดลั่น ต่อว่าหลวงพ่อว่าเป็นพระไม่อยู่ส่วนพระ กลับมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของทางโลก หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร ปล่อยให้หญิงสาวผู้มาเยือนออกฤทธิ์ออกเดชไปเรื่อยเปื่อยไม่ยอมหยุดปากก่อนที่ท่านจะตัดสินใจโยนอะไรบางอย่างออกไป เมื่อสิ่งนั้นกระทบเข้ากับร่างของหญิงสาวนางนั้นร่างของนางก็กระเด็นหงายออกไปไกลเกือบ10 วาก่อนจะลุกพรวดพราดขึ้นมาและร่างของนางก็ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วยืนจังก้าร้องขู่คำรามลั่นพร้อมกับกระโจนเข้าใส่หมายจะขย่ำหลวงพ่อที่ท่านยังนั่งหลับตาอยู่ จู่ๆสิ่งที่ท่านโยนออกไปก็ปรากฏร่างยืนขวางเอาไว้ซึ่งเป็นร่างของหมอผีที่ตายไปแล้วที่หลวงพ่อท่านปลุกขึ้นมาด้วยอาคมและพุทธคุณ โดยที่มีร่างที่ใหญ่โตไม่ต่างกับยักษ์สา ในมือยังถือกระบองไม้ดำมะเมื่อมขนาดใหญ่และฟาดโคมสวนเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิง ที่ถลาเข้ามาจนฟุบลงไปกองกับพื้น มีเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ร่างหมอผีได้ฟาดกระบองไม้ซ้ำลงไปอีกหลายครั้งจนร่างของนางเสือสมิงฝังลงไปกับพื้นดินเกือบครึ่งตัว นางไม่ถึงกับตายแต่มีเลือดทะลักออกมาจากทั้งปากและจมูกร่างบอบช้ำสุดแสนเวทนาของนางค่อยๆคืนร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้งกระเสือกกระสนขึ้นมาจากหลุมดินหลวงพ่อท่านลุกขึ้นเดินอุ้มบาตรที่มีน้ำมนต์มาด้วยท่านได้เทศนาสั่งสอนไปมากพอสมควรจนนางเสือสมิงเริ่มสงบลงและพนมมือก้มกราบต่อหน้าท่าน หลวงพ่อท่านก็เลยเอาน้ำมนต์ลาดใส่ลงไปที่ร่างของนางเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์มนต์ดำอำมหิตออกไปให้พ้นแล้วท่านก็สั่งให้ไปหาที่อยู่ใหม่เพื่อสร้างบุญบารมีและลบล้างบาปกรรมที่สร้างมาอย่าได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีก นางก้มกราบหลวงพ่อเสร็จก็ลุกเดินหันหลังหายเข้าไปในป่าโดยมีร่างของหมอผียืนจังก้าบอกให้รู้ว่าต่อไปจะคอยปกป้องคุ้มครองชาวบ้านอยู่ที่นี่จะไม่มีใครเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อีกก่อนที่ร่างอันใหญ่โตของหมอผีจะจางหายไป ช่วงสายๆชาวบ้านเข้าไปก็ไม่เห็นหลวงพ่อท่านอยู่ที่เดิมแล้วเพราะไม่เห็นท่านออกไปรับบิณฑบาตเสียงกรีดร้องที่ดังลั่นเมื่อช่วงกลางดึกชาวบ้านได้ยินกันเกือบทุกหลังคาเรือนทำให้เข้าใจว่าหลวงพ่อท่านได้ปราบเสือสมิงดันได้แล้วจึงได้จากไป เพราะเห็นร่องรอยของต้นไม้ที่ล้มระเนระนาดและหลุมดินที่อยู่ใกล้ๆกับที่ท่านปักกลดด้วย จากนั้นมาก็ไม่เคยมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านอีกเลย การหายตัวไปของหญิงสาวนางนั้นก็ไม่ได้มีใครสงสัยอะไร ก่อนหน้านั้นนางก็มามีผัวเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ต่อมาผัวก็ได้ป่วยตายโดยที่ทั้งสองไม่มีลูกด้วยกันแม้แต่คนเดียว